สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ แทนมาสค์ไรเดอร์รีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกระบองของมาสค์ไรเดอร์ดับเบิลนะครับ แต่ก่อนจะไปรีวิวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นของมือสองนะครับ และผมจะมาพูดคุยถึงลูกเล่นของเขาราคากลางนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่กำลังหาซื้ออาวุธชิ้นนี้อยู่นะครับ โอเคครับ เมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปกันครับผมก็มาดูรายละเอียดของอาวุธนะครับ เมมผมขอเก็บไว้ก่อนนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาลองแค่เมมเดียวนะ ผมมีเมมอีกประมาณหกอันนะครับ รวมอันนี้ก็เป็นเจ็ดอัน เรามาทดลองเล่นกันนะครับ โอเคครับ มาดูรายละเอียดกัน อันนี้ก็ไม่มีระบบไฟอะไรนะครับ มันค่อนข้างยาวหน่อยนะ ไม่มีระบบไฟนะครับ ไม่มีที่ใส่ถ่าน ก็เล่นเสียงก็ออกมาจากเมมนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถยืดได้นะ ผมมุมกล้องมันไม่ได้นะ ผมจะให้ฝั่งนี้อย่างเดียวนะ โดยการที่กดตรงนี้นะครับ มันจะเด้งออกมาอย่างนี้นะครับ ก็ตรงนี้ไม่ใช่ซิลิโคนนะ ถ้าเล่นกันก็ระวังนะครับ แต่ตรงนี้น่ะ มันจะเป็นยางนะ มันยืดหยุ่นได้นะครับ โอเค แต่ที่ผมเห็นก็ระวังหักกันหน่อยนะ ครับผม ก็เช่นเหมือน อ่า เช่นกันนะครับ ข้างนี้ก็กดตรงนี้นะครับ โอเค ผมได้มาค่อนข้าง อ่ะ รอยเยอะมากนะครับ อันนี้ แต่ว่าคือมันหายากนะครับ ซึ่งราคามันก็ไม่ได้สูงมากหรอก แต่ว่ามันก็หายากนะครับ โอเคครับ ก็ตรงนี้เป็นช่องเสียบ memory ของเขานะครับ ซึ่งมีช่องเดียว ตรงนี้ก็เป็นที่กดนะครับ เพื่อใช้ memory นะครับ ก็น้ำหนักเบามากนะ เหมือนพลาสติกกวงๆนะ ถ้าเอาจริงๆนะ มันรู้สึกว่าก้องแก๊งนะ หรือว่าเราได้มือสองมาก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าคือปกติอะของบันไดมันจะไม่ได้แบบเบาๆบางๆอย่างนี้นะ ผมรู้สึกว่าจับแล้วมันจะเหมือนของจีนเลย แต่ว่ามันเป็นของแท้นะครับ ของบันไดนะครับ ผลิตปี สองพันเก้า นะครับ ซึ่งพร้อมกับของดับเบิลนั่นแหละครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองมาใส่เมมกันนะครับ แล้วก็ลองใช้พลังกันนะครับ โอเคครับ ครับผม งั้นเดี๋ยวเราลองมาใช้พลังกันนะครับ เริ่มจากของเขาก่อนเลย เมทาร่านะครับก็มีไฟตรงนี้สวยงามนะครับ เสียงมันคล้ายๆกับสุ่มนะครับ ประมาณ ประมาณต่อสู้นะครับ ก็มีไฟออกมาตรงนี้ค่อนข้างสวยนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวลองอีกครั้งนะครับ ก็เวลากดออกก็กดตรงนี้นะครับ แต่มันจะไม่เด้งนะ ไม่เหมือนปืนนะครับ เราต้องดึงออกมาอย่างนี้เอง โอเค อีกครั้งนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ ผมมีเมมอื่นด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ลองไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคครับ โตะครับ โอเคครับ มันไม่เหมือนกับเมทาร่านะ เมทาร่ามันเหมือนกับสุ่มเสียงนะ เหมือนอันนี้ก็กดก็เสียงเดิมนะครับ เสียงเหมือนใช้พลังนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวอันต่อไปเลยนะครับ ลูน่านะครับ โอเคครับ ก็ลูน่าก็มีเสียงเดียวเหมือนกับฮิโตะนะครับ ไฟสีเหลืองนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองเมมอื่นกันต่อนะครับ ไซโคนนะครับ โอเคครับ ผมค่อนข้างชอบนะ เพราะว่าถ้าเรามีเมมเยอะเราก็เรียกเสียงได้เยอะนะครับ โอเค งั้นทิกเกอร์นะครับ ทิกเกอร์ก็น่าจะไม่มีเสียงอะไรนะครับ เพราะว่ามันเหมือนเอาไปใช้กับปืนนะครับ แต่ไฟเขาสวยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าพอไปเสียบกับปืนนะครับ เสียงนี้ก็คือเป็นเสียงล็อกปืนนะครับ โอเค งั้นก็ โจ๊กเกอร์แล้วนะครับ พระเอกของเรา ไฟสีม่วงนะครับ ครับ ครับผม ก็มาดู Excel นะครับ Excel เสียงบ้านแตกนะครับ เสียงดังดีที่สุดแล้วนะครับ Excel เนี่ย แต่ว่าไม่รู้ว่าของเพื่อนๆจะเป็นเหมือนของผมไหมนะครับ โอเคครับ ก็สรุปนะครับ ที่เรียกเสียงออกมาได้เยอะสุดก็เป็นเมทาร่านะครับ เพราะว่ามันเป็นใช้ของเขาโดย โดยปกติอยู่แล้วนะครับ ก็ ปกติถ้าอันอื่นนะใส่ก็เป็นเสียงระเบิด เสียงยิงเสียงอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนี้ใช้ท่าไม้ตายแล้วก็เป็นเสียงฟันนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปคุยถึงราคากลางกันนะครับ ครับผมอ่าเรามาคุยถึงราคากลางกันนะครับ ราคากลางอาวุธชิ้นนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึง สองร้อย บาทนะครับ ซึ่งหายากนะครับ หายากมากๆเลย ซึ่งมันมีแล้วครับ แต่ว่าราคามันค่อนข้างเวอร์เลยแหละ ผมก็เลยไม่ได้เอามานะครับ ผมหา ได้ในราคานี้ก็ ค่อนข้างหายากอยู่นะครับ ซึ่งผมได้มา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นรอยเนาะ ก็ต้อง รับได้นะครับ ถือว่าราคามันก็ รับได้ถ้าอยู่ในประมาณนี้นะครับ ส่วนเมมก็ เมทาร่าก็เริ่มหายากแล้วเหมือนกันนะครับ ราคาเขาค่อนข้างสูงนะครับ หนึ่งร้อย ยี่สิบ จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ราคาเขาพอๆกับทิกเกอร์เลยนะครับ เพราะว่า น่าจะด้วยที่ว่าเขาเอามาเล่นกับอาวุธชิ้นนี้ได้ด้วยประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าพวกอ่า พวกนี้พวกลูน่าก็อยู่ประมาณไม่ถึงร้อยนะครับ ลูน่าก็อยู่ประมาณ แปดสิบ นะครับ ส่วนไซโคลนพวกนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ต้นๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เมมก็ราคาเริ่มสูงแล้วนะ เมื่อก่อนราคาไม่สูงขนาดนี้นะครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็เช่นเคยครับ ก่อนจากกันไปก็ เล่นให้สนุกตามงบของเรานะครับ งั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ